หญิงสาวผู้อาภัพตอนที่ 467 โกรธมาก เบื้องหลังอันใดกันท่านคิดมากเกินไปแล้วทันใดนั้นเจียงจงเทียก็คิดได้ว่าอาจารย์อาตัวน้อยอาจ ไม่รู้กฎของการสอบประเมินจึงพูดด้วยความรู้สึกผิด แพทย์โอสถระดับต้นและระดับกลางสามารถสอบข้ามระดับได้ตัวอย่างเช่นการสอบประเมินของแพทย์โอสถระดับหนึ่งเมื่อวานนี้หากแพทย์โอสถที่เข้าร่วม การประเมินสามารถผลิตยาระดับ3ได้ก็จะมีคุณสมบัติได้เป็นแพทย์โอสถระดับ3ได้เลย อย่าบอกนะว่าท่านไม่รู้เรื่องนี้ ใบหน้าของกู้เยี่ยดำทะมึน นางอยากจะบีบคอเจียงจงเทียนให้ตาย ข้าจะรู้ได้เยี่ยงไรมีคนบอกข้าหรือไม่เล่า เจ้าเด็กเวรเจ้าต้องการฆ่าข้าใช่หรือไม่ มีวายร้ายในตัวนางที่กำลังหลั่งน้ำตาดูเอาเถิด อันที่จริงแล้วนางสามารถข้ามการประเมิน2วันคือ จากระดับที่1ไปยังระดับที่2และจากระดับที่2ถึงระดับที่3เหมือนเจียงจงเทียนความจริงแล้วนางควรจะได้นอนหลับอย่างสบายที่บ้านเป็นเวลา2วันแท้ๆฮือฮือฮือ ข้าคิดว่าท่านอาจารย์จะบอกท่าน เจียงจงเทียนรู้สึกผิดและไม่กล้าสบตาของกู้เยี่ยกู้เยี่ยถลึงตาใส่เขา ท่านอาจารย์เป็นคนไม่ใส่ใจอันใดอยู่แล้วช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานางหาตัวท่าน ไม่เจอเลยด้วยซ้ำถ้าฝากความหวังไว้ที่เขาทุกอย่างก็คงจะสายเกินไป แต่มาถึงตอนนี้พูดอันใดไปมันก็คงไม่ทันการแล้ว นางกลับเข้าไปในสถานที่ประเมินอีกคราโดยที่ยังวงเวียนกับเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานอย่าง ทุลักทุเล โชคดีที่วันนี้มีเมฆและมีลมพัดบ้างไม่ร้อนอบอ้าวเหมือนเมื่อวาน เยี่ยทำน้ำชะน้ำส้มสายชูอย่างรวดเร็วและเขียนสรรพคุณรวมถึงวิธีการใช้อย่างละเอียด และนางก็เป็นคนแรกที่ส่งข้อสอบอีกครา คณะกรรมการยังคงเป็นแพทย์โอสถระดับสูงจากเมื่อวานแพทย์โอสถหลีที่มีเคราสีดอกเทามองชะน้ำส้มสายชูอย่างละเอียด แล้วนำมันมาดมที่จมูกจากนั้นก็กัดมันคำหนึ่งแล้วเคี้ยวเบาๆก่อนที่จะคายมันออกมาเขาต้องการที่จะจับผิดหาข้อบกพร่องสักเล็กน้อยแต่น่าเสียดายที่เขาต้องผิดหวัง แพทย์โอสถหลีขมวดคิ้วและพูดด้วยความโกรธว่าเห็นได้ชัดว่าเจ้ามีคุณสมบัติเป็นระดับที่3แล้ว เมื่อวันทำแผ่นใช้หูด้วยเหตุใดกันต้องการหลอกพวกเราเล่นเยี่ยงนั้นหรือ แพทย์โอสถระดับ9ที่อายุน้อยกว่าแซ่หยาง หลังจากเห็นชะน้ำส้มสายชูที่กู้เยี่ยปรุงออกมาก็พูดด้วย ความประหลาดใจเล็กน้อยสาวน้อยคนนี้มีพื้นฐานในการปรุงยาที่เก่งกาจยิ่งนัก นี่ถือเป็นยาที่มีคุณภาพสูงสุดในบรรดาวัตถุดิบยาระดับ3ใช่หรือไม่ตอนที่ข้าอายุเท่านี้ข้ายังไม่สามารถทำวัตถุดิบที่มีคุณภาพขนาดนี้ได้ เลยดูเหมือนว่าเราจะประเมินสาวน้อยคนนี้ต่ำเกินไป แม้ว่าแพทย์โอสถหลี่จะมีนิสัยแปลกๆแต่เขาก็ค่อนข้างมองโลกเป็นกลาง ไม่เยี่ยงนั้นเขาคงจะมิได้รับเลือกให้เป็นกรรมการตัดสินในตอนนั้นเขาพยักหน้าและพูดว่า ถูกต้องอายุเท่านี้สามารถก้าวไปถึงระดับที่3แถมยังเป็นเด็กผู้หญิงอีกด้วยช่างเป็นเรื่องน่ายกย่องยิ่งนัก แพทย์โอสถอย่างยิ้มเล็กน้อยศิษย์พี่หลี่ข้าคิดว่า สาวน้อยคนนี้คงจะมิได้หยุดที่ระดับแค่นี้แน่นอนเจ้าหมายความว่า เด็กน้อยคนนี้ยังจะมาสอบแพทย์โอสถระดับกลางในวันมะรืนอีกหรือ แพทย์โอสถฟางซึ่งเป็นคนแรกที่พูดเมื่อวานนี้นามชน้ำส้มสายชูพลิกไปพลิกมาและมองดูเขาเกิดในตระกูลพ่อค้า ยาและพิจารณาบางอย่างเกี่ยวกับชน้ำส้มสายชูที่อยู่ในมือ วิธีการปรุงยาของปราชญ์โอสถนั้นเหล่าลูกหลานของตระกูลพ่อค้ายารายใหญ่ต่างฝึกฝนวิเคราะห์มัน ตั้งแต่ที่พวกเขาเริ่มศึกษาเพื่อไม่ให้พลาดยาของท่านปราชญ์โอสถโดยไม่รู้ตัว วิธีการปรุงยาของสาวน้อยนั้นเหมือนกับของท่านปราชญ์โอสถทุกประการ เขาได้ยินมานานแล้วว่าท่านปราชญ์โอสถรับลูกศิษย์มาหนึ่งคน และได้มาเข้าร่วมการสอบประเมินในครานี้ด้วยคิดไม่ถึงเลยว่าจะเป็นสาวน้อยที่น่าสนใจคนนี้ แพทย์โอสถหลี่เอ่ยออกมาอย่างตรงประเด็น สาวน้อยคนนี้มีทักษะพื้นฐานที่แข็งแกร่งและทักษะด้านยาที่ยอดเยี่ยม ดูจากผลงานที่นางนามเสนอออกมาแล้ว คงยังมีความสามารถที่ยังไม่แสดงออกมาอีกแน่การเข้าสู่แพทย์โอสถระดับกลางหลังจากนี้น่าจะไม่เป็นปัญหา แพทย์โอสถยังอยากจะพูดอันใดบางอย่าง แต่ตอนนั้นเองก็มีแพทย์โอสถทำการสอบประเมินเสร็จพอดี หลังจากนั้นก็มีคนส่งยาสมุนไพรมากขึ้นเรื่อยๆดังนั้นพวกเขาจึงทุ่มเทให้กับประเมินยาสมุนไพรจนไม่มีเวลาได้พูดคุยกันอีก กู้เย่ซึ่งได้รับการเลื่อนขั้นเป็นแพทย์โอสถระดับ3เอ่ยทักทายท่านพ่อท่านแม่บนแท่นที่ท่านคนดูจากนั้นก็พาหัวห้าวและเย่หยวนตรงกลับไปที่จวนเจิ้นถั่วกง เจียงจงเทียนที่นั่งอยู่ด้านข้างทั้งคอยอธิบายประจบเอาใจ และขอโทษสารพัดแต่ก็โดนนางเมินเฉยราวกับเป็นทาสอากาศข้าเสียใจมากโกรธมากด้วยเจ้าต้องรับผลกรรมการสอบประเมินแพทย์โอสถระดับล่างที่อยู่ตรงหน้ามีได้มีอันใดน่าสนใจอยู่แล้วบุตรีของตัวเองก็ไม่อยู่แล้วเจิ้นถั่วกงจึงพาภรรยาและเหล่าบุตรชายของเขากลับเจิ้นถั่วกงสั่งให้โรงครัวเตรียมสำรับอาหารดีๆซึ่งส่วนใหญ่เป็นของโปรดของบุตรี เมื่อเห็นบุตรีมีอาการซึมไม่ร่าเริงจึงคิดว่านางมีความกดดันภายในใจสูงวันรุ่งขึ้นซึ่งเป็นวันที่ไม่มีการสอบประเมินตกเย็นเจิ้นถั่วกงจึงพาภรรยาบุตรีและเหล่าบุตรชายไปที่คฤหาสน์ในแถบชานเมืองเพื่อพักร้อน และผ่อนคลายจิตใจ คฤหาสน์อยู่ห่างจากเมืองหลวงเพียง1 ชั่วโมงมีภูเขาและแม่น้ำอยู่เบื้องหลังทิวทัศน์สวยงามมากๆห่างออกไปไม่ไกลคือพระราชวังของราช กว่าจะถึงคฤหาสน์ท้องฟ้าก็มืดลงแล้ว บนพื้นหญ้าสองข้างทางหิ่งห้อยบินเปล่งแสงวับวามในอากาศ ประชันกับแสงโคมไฟดวงเล็กๆที่จุดไว้จิ้งหรีดส่งเสียงร้องไพเราะเซ็งแซ่กบในสาร่วมร้องประสานเสียงมีเด็กเลี้ยงวัวอยู่บนหลังวัวคอยเป่าขลุ่ยสั้น เป็นภาพค่ำคืนอันเงียบสงบในชนบทที่แสนสวยงาม นี่เป็นคราแรกที่กู้เย่เห็นหิ่งห้อยไม่รู้ว่าเป็นเพราะสภาพอากาศหรือเหตุผลใดภาคเหนือถึงไม่มีหิ่งห้อย ในชาติที่แล้วหิ่งห้อยนั้นพันไปนานแล้วเยี่ยงไรก็ตามนับตั้งแต่นางข้ามภพมา นางไม่เคยเห็นสิ่งมีชีวิตที่ แวววาวเช่นนี้มาก่อน นางลงจากรถม้าและก้มลงมองดูหิ่งห้อยตัวเล็กๆที่เกาะบนใบไม้ แสงสว่างที่หางของมันกระพริบเหมือนดวงดาวที่ส่องแสงระยิบระยับบนท้องฟ้า น้องหญิงชอบหิ่งห้อยหรือไม่ถ้าหากชอบพี่จะช่วยจับมันใส่ขวดแก้วใสเอามาทำเป็นตะเกียงไฟไว้ ส่องแสงตัวอย่างก็มีให้เห็นที่คนสมัยก่อนอาศัยแสงจากหิ่งห้อยในการร่ำเรียนหนังสือใช่หรือไม่เสี่ยวลิ่ว ยื่นมือออกมาอย่างกระตือรือร้น กู้เย่ห้ามเขาอย่าสัตว์น้อยน่ารักเช่นนี้เป็นของทุ่งหญ้าและป่าเขา เป็นของธรรมชาติถ้าพี่จับมันกลับไปไม่เท่ากับฆ่ามันหรือดูสิมันบินไปแล้วช่างสวยยิ่งนัก ในทุ่งหญ้าแสงไฟสว่างไสวเหมือนดาวดวงเล็กๆลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าไปพร้อมกัน และผสมผสานเข้ากับดวงดาวที่ส่องแสงระยิบระยับบนท้องฟ้ายามค่ำคืน กู้เย่เฝ้าดูอย่างเงียบๆรู้สึกราวกับว่านางอยู่ในจักรวาลที่ ไม่มีที่สิ้นสุดล้อมรอบด้วยท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวมากมาย ชานมองดูน้องสาวของตนที่รายล้อมไปด้วยหิ่งห้อยจำนวนมาก ใบหน้างดงามของนาง เปล่งประกายเฉิดฉายราวกับนางฟ้าส่องประกายในคืนที่มืดมิดแพรวๆเป็นประกายยิ่งกว่าแสงหิ่งห้อย หลังจากมาถึงคฤหาสน์ติดภูเขาอารมณ์หดหู่ของเยี่ยก็โล่งขึ้นมาก วันรุ่งขึ้นกู้หมิงพาเสี่ยวชื่อเสี่ยวและเสี่ยวลิ่วแห่งตระกูลไปล่ากระต่ายป่าบนเนินเขาด้านหลังคฤหาสน์และได้กระต่ายมาเยอะทีเดียว มื้อ กลางวันจึงทำหัวกระต่ายผัดมาล่าให้แก่น้องสาว หัวกระต่ายผัดมาล่าถูกปรุงรสออกมาได้สำเร็จภายใต้คำแนะนำของเย่ทุกขั้นตอน แม้ว่าจะไม่ดีเท่าฝีมือของป้าเหยียนแต่รสชาติก็ถือว่าเป็นรสชาติดั้งเดิมมื้อกลางวันเย่แทนมิได้กินอย่างอื่นเลยนางแท้หัวกระต่ายถึง5หัวในคราเดียว ทำเอาจวินชื่อเห็นแล้วหัวใจจะวาย นางไม่คิดว่าบุตรีของนางจะกินรสจัดและชอบกินของเช่นนี้ปกติแล้วหัวกระต่ายจะถูกสับและโยนทิ้ง ไปไม่คิดเลยว่าจะมีคนชอบกินมันด้วยจวินชื่อไม่กล้าลองแต่เจิ้นถั่วกงหลังจากได้กินเข้าไปคำเดียวก็ชมไม่หยุด เขาคิดว่าบุตรีของเขาชอบกินเนื้อไม่ชอบกินผักและยังชอบกินของแปลกๆซึ่งเขาก็ตามใจนางมาตลอดหัวกระต่ายผัดมาล่า แม้จะชิมแล้วถูกปกเขาเหลือเกินแต่เขาก็มิได้ชอบกินมันมากจนจะไม่สนใจความชอบของบุตรีได้ในเมื่อบุตรีชอบแล้วเขาจะกล้าแย่งมันจากบุตรีได้เยี่ยงไร เจิ้นถั่วกงจ้องมองบรรดาบุตรชายของเขา